วิธีแก้ไข LINE แบ่งหน้าจอเป็น 2 ส่วนในแท็บเล็ต วันนี้นะคะ อุ๊เบกขาจะเอาทริคมาบอกค่ะ เรามีใช้เครื่องสำรองเป็น RedmiPadSE นะคะ ก่อนหน้านี้ LINE อ่ะ มันจะไม่แบ่งหน้าจอเนาะ มันจะเป็นจอใหญ่ ๆ เลย ซึ่งพอแบ่งหน้าจอเนี่ย มันจะดูเล็กไม่สะใจ วิธีแก้ไขนะคะ ไปที่ตั้งค่าค่ะ และเราไปหาที่หัวข้อการตั้งค่าเพิ่มเติมค่ะ กดไปค่ะ เสร็จแล้วเราไปดูที่หัวข้อการช่วยเหลือพิเศษค่ะ และเราไปที่หัวข้อการมองเห็นค่ะ และเรามาส่วนที่ขนาดการแสดงผลนะคะ จากแต่เดิมมันติ๊ก S นะคะ เราไปติ๊ก L เลยค่ะ ให้ใหญ่สุดไปเลยค่ะ กดตกลงค่ะ ตอนนี้เมนูมันจะไม่แบ่งหน้าจอแล้วนะคะ มันเป็นการแบบขยายใหญ่เบิ้มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน LINE กันนะคะ ว่ามันจะเปลี่ยนไหม เรากดเข้าไปดูใน LINE เลยนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนแล้ว เป็นจอใหญ่เบิ้มแล้วค่ะ แก้ปัญหาการแบ่งแยกหน้าจอของ LINE นะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ครั้งต่อไปมีทริคอะไรอีก โปรดติดตามจ้า